นี่คุณชาย ฮะ ของตัวเองมีไม่ฉี่ ต้องเข้าบ้านเพื่อนมา เนาะ เนี่ยดูเอาเถอะคนเกเรขุนทองมีคนนี้คนเดียวที่เกเร เพราะว่าแม่จะเปิดประตูให้ขุนทองข้างนี้ เนี่ยจะเปิดเอาไว้เพราะว่าแม่กลัวว่าแบบขุนทองจะเบื่อใช่ไหม แม่ก็เลยจะเปิดประตูไว้ข้างหนึ่งเพื่อให้เดินเข้าเดินออกแล้วก็ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ทองก็ไม่กระโดดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกหรืออะไรก็แล้วแต่ทองจะเข้าออกทางนี้ทางเดียว นะคะเข้าออกทางนี้ทางเดียวแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย ก็จะวุ่นวายจะเข้ามาขอข้าวกินมั่งจะเข้ามาดูหน้าตามั่งจะเข้ามาอะไรมั่ง นะ ดูเอาเถอะ ดูเพื่อนดูเพื่อน เพื่อนเนี่ยสุดมาก สุดมากแล้วตัวก็ใหญ่ด้วยนะ เบื่อไหมลูก แม่ฟ้องแล้ว เบื่อไหม เดี๋ยวหยอดยาอีกนิดนึงตาหายแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีไอ้นี่อยู่เห็นไหมคะตาหายละแต่ว่าแม่ยังต้องหยอดอยู่ทุกวันสัก 3-4 วันหันหน้าหาแม่ก่อนลูกจะด้วยดูตาโตๆที่ตาโตไหมตาหายแล้ว